สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร 0659467028 ค่ะ หรือ ID Line 0659467028 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 376 นะคะ รายการละ 200 บาท มาชมภาพกันค่ะรายการแรกนะคะ รายการที่2ค่ะ รายการที่3นะคะ รายการที่4ค่ะ รายการที่5นะคะ รายการที่6ค่ะ รายการที่7นะคะ รายการที่8ค่ะ รายการที่9นะคะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ